เห็นดร.วิเวียนบาลาคริสนานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์ ออกมาพูด เรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าเป็นความล้มเหลวทางการทูตและเรื่องภาวะผู้นำของประเทศไทย ซึ่งดร.วิเวียนก็คงจะเห็นปัญหาหรือคิดเหมือนกับคนไทยว่านางสาวแพทองธารมีปัญหาเรื่องภาวะผู้นำจริงๆเพราะเห็นตั้งแต่ที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแล้วไม่เป็นปัญหาในการบริหารประเทศเลยคนไทยมีความรู้สึกว่าจะมีก็ได้นายกรัฐมนตรีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีนายกรัฐมนตรี แบบ นางสาวแพทองธาร 2. ตั้งแต่นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งตลาดหุ้น พุ่งกระฉูดนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ มีความมั่นใจ นี่ถ้าหากว่านางสาวแพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากนายกรัฐมนตรีหุ้นจะสูงกว่านี้อีก 3. นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ไม่ไปเป็นตัวแทนไปทำข้อตกลงหยุดยิง ที่ มาเลเซีย ก็เป็นผลดีกับประเทศ เพราะไม่มั่นใจว่าถ้านางสาวแพทองธารไปเจรจา ระหว่างผลดีกับผลเสีย อะไรมากกว่ากันครับ 4. นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมา หยุดโพสต์เลย ไม่โพสต์ถึงนางสาวแพทองธารเลย ทำให้ลดความขัดแย้ง ได้ระดับหนึ่ง 5. นางสาวแพทองธารไม่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี แต่ว่าไปทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผมว่าเหมาะมากเพราะฉะนั้นวุฒิภาวะหรือภาวะผู้นำ ที่ดร.วิเวียนรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์มองเห็นเนี่ย ถูกต้อง ว่าภาวะผู้นำของ นางสาวแพทองธาร อยู่แค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ไม่ใช่ นายกรัฐมนตรีครับ